ต้นได้รับความไว้วางใจจากครู ให้เป็นเหรัญญิกห้อง เก็บเงินฝากของเพื่อนๆ ส่งสหกรณ์โรงเรียน ทุกเช้าเพื่อนๆ มาต่อแถวส่งเงินฝากให้ต้นด้วยรอยยิ้ม และความไว้ใจ เมื่อเพื่อนกลับไปแล้ว ต้นนั่งนับเงินเงียบๆคนเดียว ก่อนสายตาจะหยุดอยู่ที่แบงค์พันใบหนึ่ง ต้นลังเล ก่อนจะค่อยๆหยิบเงินครึ่งหนึ่ง เก็บใส่กระเป๋ากางเกง เขาเขียนตัวเลขปลอมลงกระดาษให้ตรงกับยอดรวม ทุกอย่างดูแนบเนียน แต่ไม่กี่วันต่อมา ครูได้รับแจ้งจากสหกรณ์ว่า ยอดเงินของห้องไม่ตรงกับยอดรายบุคคล ครูเรียกต้นเข้าพบ พร้อมเอกสารการฝากเงินของเพื่อนๆทุกคน หลังอึกอักอยู่พักใหญ่ ต้นก็ยอมสารภาพออกมา พร้อมเสียงในห้องที่เงียบสนิท เขาถูกพักการเรียน1 สัปดาห์ ต้องคืนเงินทั้งหมด และถูกถอดจากตำแหน่งเหรัญญิกทันที วันนั้นต้นได้รู้ว่า ความซื่อสัตย์นั้นมีค่ากว่าเงิน และความไว้ใจสร้างยากทำลายง่าย ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ คลิปใหม่ขึ้นจะได้เห็นก่อนใคร สวัสดีจ้า